สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven two Channel และวันนี้ Seven two Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องจอจอสอหรือว่ามหาเวทผนึกมารกับการวิเคราะห์และสรุปมังงะอย่างเดือดดุตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะฮะเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่เขตซากุระจิมะแต่เหมือนมากิเนี่ยจะสามารถพัฒนาตนเองจนได้ buff จนตัวของเธอเองในตอนนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละคร bug อย่างโทจิซะแล้วและเธอก็สามารถจัดการนาวยะได้ตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดคาโมในตอนนี้เนี่ยกำลังนอนบาดเจ็บเธอน่ะชนะแล้วเหรอมากิเนี่ยก็ได้พูดกลับไปก็ธรรมดานั่นแหละต้องขอบคุณในเจ้าสองคนนั้นคาโมเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่าและสองคนนั้นน่ะเป็นยังไงบ้างมากิเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่าบาดเจ็บสาหัสพอกับนายนั่นแหละพวกเขาน่ะมีบาดแผลฉกรรจ์มากยังไงแล้วฉันคงต้องแบกเขาอยู่ดีนั่นแหละจะว่าไปแล้วคาโมแบบนี้นะไม่สมกับนายนะคาโมที่ได้ฟังเนี่ยก็เลยพูดกลับไป เธอเองนะก็รู้ดีเกี่ยวกับสถานการณ์ของฉันในตอนนี้นั่นก็เพราะว่าเธอน่ะคือหนึ่งในสามตระกูลหลัก ฉันที่เมื่อก่อนน่ะเคยเป็นว่าที่ของผู้นำแต่ว่าตอนนี้ฉันเป็นแค่คนไร้ค่าพองั้นแล้วในตอนนี้แม่ของฉันน่ะคงแต่แล้ววินาทีนั้นมากิก็ได้พูดแทรกมาที่นายพูดออกมานะถามเธอแล้วงั้นเหรอเพราะว่าฉันนะก็ถามแม่ของฉันเช่นกันและเมื่อฉันถามเสร็จก็ค่อยจัดการกับเธอแต่เหมือนว่าฉันน่ะจะพลาดบางอย่างฉันควรคุยกับเธอให้มากกว่านี้จากคำพูดนี้ของมากินั่นก็คือมากิในตอนแรกอะมองแม่เขาไม่ดีเว้ยแล้วก็แบบได้มีการคุยกันใช่ป่ะพอคุยกันปุ๊บมากิก็เสียบแม่เขาเลยแต่จริงๆแม่เขาในตอนนั้นยังไม่ตายเว้ยแม่เขาในตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับรักมากิแหละแต่แบบมันอยู่ในตระกูลนี้ไงแม่มากิก็เลยทำอะไรไม่ได้แม่ของมากิเนี่ยก็ได้ฆ่านาวยะและพอนาวยะเนี่ยบอกเรื่องนี้กับมากิตัวของมากิเนี่ยจึงได้ทราบว่าจริงๆแล้วแม่เขาเนี่ยก็ไม่ได้แย่หรือว่าเลวร้ายเพียงแต่ว่าตัวของมากิเนี่ยคุยกับแม่ไม่มากเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วในตอนนี้มากิเนี่ยจึงได้พูดให้คาโมนั้นไปคุยกับแม่ให้มากๆและมากิในตอนนี้เนี่ยก็ได้แบกร่างของคาโมมากิก็ได้พูดต่อว่ายังไงแล้วพวกเขานะก็คือแม่ของเราเพราะฉะนั้นแล้วนายเนี่ยไปฟังคำตอบนั้นก่อน นายไม่ควรทำผิดพลาดเหมือนกับฉันคาโมในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดกลับไป อืมขอบใจมากมากิและก็ได้ตัดมาที่แม่ของคาโมแม่ของคาโมในตอนนี้เนี่ยกำลังนั่งอยู่กับลูกและลูกคนนั้นก็ได้พูดออกมาว่าเอ๊ะทำไมชื่อของเขาถึงได้เป็นแบบนั้นกันล่ะครับแม่ของคาโมเนี่ยก็ได้พูดมาใช่ชื่อนั้นคือชื่อต้องห้ามของตระกูลนะคือว่าในตอนนั้นแม่นะโกรธเกลียดตระกูลนี้เพราะฉะนั้นก็เลยนึกชื่อนี้ออกเด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดกลับมาน่าสงสารจังเลยโนริโตชิและแม่เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าทุกอย่างนะโอเคถึงแม้แม่จะไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะจะดีที่สุดหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดได้พูดตามตรงเขาก็สามารถละทิ้งชื่อนั้นได้และก็ละทิ้งให้เจ้าบ้านหลังนั้นและกลับมายังปลอดภัยหาแม่เด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดกลับมาแล้วว่าแต่ว่าแม่กำลังพูดถึงอะไรอยู่หรอคนแม่เนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่ากำลังพูดถึงพี่ชายของลูกอยู่นะว่าแต่ว่าลูกมีอะไรหรือเปล่าหรอเด็กคนนั้นเนี่ยก็ได้พูดกลับมาเปล่าหรอกครับแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่านะและแม่เนี่ยก็ได้ตอบกลับมา ดีสิเขาน่ะดีมากเลย และเขาก็ยังเป็นลูกของแม่อีกด้วย และก็ได้ตัดมาที่โตเกียวโคนี่เขตหนึ่ง สิบสี่ พฤศจิกายน ในตอนนี้ฮานะเนี่ยก็ได้พูดมาไงอรุณสวัสดิ์ตอนเช้า นอนสบายหรือเปล่าล่ะ โชคชะตาของฉัน เมื่อสิ้นเสียงของฮานะเมงุมิในตอนนี้เนี่ยก็ไม่พูดอะไรกลับไป และเมงุมิก็ได้พูดออกมาว่า นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนนะ อิตาโดริฉันกำลังพูดกับนายอยู่ แต่เหมือนยูจิในตอนนี้เนี่ยจะไม่ฟังนะฮะ ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังประหม่าอยู่ เพราะว่านี่คือการใส่ชุดอาบน้ำครั้งแรกของอิตาโดริยูจิ ตัวเขาในตอนนี้เนี่ยกำลังกระดกไวน์และยูจิก็ได้พูดกลับมาสสองวันมั้ง ก็นี่เป็นคืนวันที่สิบสี่นี่ และแล้วเมื่อสิ้นเสียงนั้นชาคาบะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ไง นายตื่นแล้วเหรอ นี่นายหิวไหมอะพอดีว่าฉันเพิ่งไปขโมยอาหารมาน่ะ นี่ไง เต็มเลยอยากกินอะไรเล่า นี่ป่ะไอติมวอลแต่แล้ววินาทีนั้นฮานะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ฉันขอไอติมช็อกโกแลตมิ้นท์ชาคาบะในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไป โอเคได้สิ แต่ว่าน่าประหลาดใจอยู่อย่างนะ เพราะว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในการแช่ไอติมน่ะยังสามารถใช้งานได้ทำไมไฟฟ้ามันถึงสามารถใช้งานได้กันล่ะ งงจังแฮะ ฮานะเนี่ยก็เลยพูดกลับไป งั้นฉันขอตอบนายเอง ในตอนนี้แผ่นดินน่ะไม่ได้เกิดการสั่นไหว เพราะฉะนั้นแล้วไฟฟ้าเนี่ยจึงสามารถใช้งานได้ปกติ และวิญญาณคำสาปเองเนี่ยก็ไม่ได้โจมตีสิ่งก่อสร้าง เพราะฉะนั้นแล้วไฟฟ้านะจึงไม่เกิดความเสียหายลัดวงจร อีกอย่างเลยคือต้องมีไฟฟ้า support จากข้างนอกแน่ เพราะว่าในตอนนี้ข้างในโคนี่เนี่ยมีคนอยู่ ทาคาบะ นายเป็นผู้เล่นที่มาจากข้างนอกบาเลียงั้นเหรอ นายแลดูไม่ค่อยได้อ่านข่าวข่าวเลยนะ ทาคาบะในตอนนี้ก็ได้ตอบกลับ ใช่ ฉันไม่ค่อยดูข่าวหรอก และแล้ววินาทีนั้นเมงุมิเนี่ยก็ได้พูดมา เรื่องพวกนั้นฉันคิดว่าเคนงาคุนั้นน่าจะมีการเตรียมการไว้แล้วสำหรับไอ้เรื่องเกมคัดออกนี่นะ เดี๋ยวฉันอาจจะไปอาบน้ำก่อน พวกนายเล่าให้ฉันฟังได้ก็แล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉัน และแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปเมโอมิเนี่ยก็ได้อาบน้ำเสร็จ เมโอมิในตอนนี้เนี่ยก็ได้ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ตัวของเมโอมิเนี่ยก็ได้พูดทวน เพราะฉะนั้นฉันขอสรุปเลยนะ อิตาโดริเดินทางมาเจอทาคาบะที่ทาคาบะกำลังต่อสู้อยู่ และจากนั้นนายสองคนก็เลยร่วมมือกันในการตามหาฉัน และขณะที่กำลังตามหาฉัน ฮานะก็ได้อุ้มร่างฉันไป นายก็เลยพบเจอกับฮานะ ที่ฉันเล่ามานะถูกใช่ไหม เสียงของฮานะยูจิและทาคาบะเนี่ยก็ได้พูดออกมาพร้อมกัน ใช่ ทำให้ในตอนนี้น้องเมย์น่ะเจอก้มหัว ขอโทษแล้วกัน แต่ว่าขอบคุณมากที่ช่วยฉันไว้ แต่แล้ววินาทีนั้นยูจิเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา นี่จะว่าไปแล้วฟุชิงุโระนายเนี่ยลองดูนี่ก่อน ในตอนนี้รุ่นพี่ฮาคาริเนี่ยมีร้อยคะแนน และไม่ใช่แค่นั้นอาโคสึน่ะมีถึงร้อยเก้าสิบคะแนน และถ้าเกิดรวมคะแนนของทาคาบะกับฮานะไปแล้วก็ ตอนนี้พวกเราจะมีถึง สามร้อยห้าสิบเก้า คะแนน พวกเราในตอนนี้เนี่ยสามารถช่วยพี่สาวของนายทัตสึมิกิได้แล้วนะ เมโอมิในตอนนี้เนี่ยก็เลยคิดในใจ ใช่แล้ว ตอนนี้เงื่อนไขเนี่ยก็เริ่มครบ ถ้าเกิดเราสามารถเพิ่มกฎได้ คะแนนนะก็อยู่ที่ว่าใช้กี่คะแนนในการออกเกม และจากนั้นเมโอมิเนี่ยก็ได้พูดออกมา แต่ว่านะ เดี๋ยวก่อน พวกเราสามารถใช้คะแนนของฮานะกับทาคาบะได้งั้นเหรอ ทาคาบะเนี่ยก็ได้ตอบกลับมาว่า แน่นอนสิไม่ใช่ปัญหาเลยจะว่าไปแล้วเป็นเพราะอิตาโดริที่มีการเปลี่ยนกฎเพราะฉะนั้นแล้วฉันในตอนนี้เนี่ยจึงไม่ต้องฆ่าใครและฉันก็เลยรอดชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นนายอยากใช้คะแนนเท่าไหร่นะก็จัดไปฮานะในตอนนี้เนี่ยก็ได้ตอบกลับมาเช่นกันจะว่าไปแล้วฉันกับทาคาบะเนี่ยก็คงเหมือนกันและเมโอมิเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าฉันมีคำถามข้อหนึ่งถึงเธอฮานะคุรุสึ คือพวกเราในตอนนี้กำลังตามหาผู้เล่นที่มีชื่อว่านางฟ้าและพวกเราก็ทราบข่าวว่านางฟ้าอยู่ที่โคนี่เขตสองเพราะฉะนั้นแล้วเธอคือนางฟ้างั้นสินะ และทำไมเธอต้องช่วยฉันและทำไมเธอถึงอยู่ที่โตเกียวโคนี่เขตหนึ่งกันล่ะและแล้วเนี่ยก็ได้มีเสียงบางอย่างพูดออกมาใช่ฉันคือนางฟ้าแต่ว่าแกไม่ควรถามผู้หญิงด้วยคำถามที่มากมายขนาดนั้นนะเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยหน้าของฮานะเนี่ยจะมีปากบางอย่างโผล่มามันเหมือนกับปากของสุคุนะเลยนะทำให้ในตอนนี้ยูจิเนี่ยถึงก็พูดมาเอ๋เหมือนกับฉันเลยและคือปากปากนี้เนี่ยมันคือปากของนางฟ้านั่นเองตอนนี้เนี่ยฮานะคุรุสึเนี่ยเป็นเหมือนกับภาชนะและปากปากนี้เนี่ยมันคือปากของนางฟ้าที่ได้ใช้ภาชนะของฮานะอยู่ไม่งงใช่ไหมครับเหมือนสุคุนะเนี่ยกำลังใช้ร่างของยูจิอยู่อะไรอย่างนั้นนะอันนี้นางฟ้าเนี่ยกำลังใช้ร่างของฮานะอยู่อ่ะต่อต่อต่อในตอนนี้เนี่ยนางฟ้าก็ได้พูดต่อว่าฉันอาจจะตอบคำถามแกเองโอเคแต่แล้ววินาทีนั้นฮานะเนี่ยก็ได้นำมือเธอปิดปากของนางฟ้าฮานะในตอนนี้ก็ได้หัวเราะ แต่เหมือนในตอนนี้นางฟ้าเนี่ยจะมีปากโผล่มาจากมือที่ฮานะได้ปิดไว้และนางฟ้าก็ได้พูดต่อว่าคำถามแรกทำไมถึงช่วยแกไว้เห็นคนกำลังจะตายน่ะไม่ช่วยได้งั้นเหรอยูจิกับทาคาบะในตอนนี้เนี่ยถึงก็พูดพร้อมกันคนดีและนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดต่อว่าพวกแกคงรู้แล้วสินะเกี่ยวกับพลังอาคมฉันและถ้าเกิดแกกำลังมองหาฉันอยู่นั่นก็แปลว่าแกรู้ถึงความสามารถนั้นแล้วพลังอาคมฉันคือทำให้คำสาปนั้นไร้ผลไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอาคมบาเลียผนึกทุกอย่างนะไม่ใช่ข้อยกเว้น เพราะฉะนั้นแล้วพวกเรานะจึงสามารถออกจากบาเลียได้และเพราะอย่างนั้นจึงได้ออกมาจากโตเกียวโคนี่เขตสองมาสู่เขตหนึ่งส่วนเหตุผลในการเปลี่ยนโคนี่นั่นก็เป็นเพราะว่าที่เขตสองนะมีวิญญาณคำสาปมากมายและก็ยังมีทะเลเพราะฉะนั้นพวกเรานะจึงได้มาที่เขตหนึ่งเมโอมิในตอนนี้เนี่ยก็ได้ถามไป และทำไมกันล่ะเพราะว่านายนะก็น่าจะสามารถจัดการวิญญาณคำสาปได้และทำไมต้องย้ายเขตด้วยนางฟ้าเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่า เป้าหมายฉันคือการจัดการผู้เล่นที่ได้เข้ามาเกิดใหม่ว่ากันตามตรงแล้วผู้เล่นที่ได้มีการเกิดใหม่นะจะนำร่างของคนที่มีชีวิตมาสู่การเกิดใหม่และตรงนั้นจะเป็นการทำลายจิตใต้สำนึกไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจหรือว่าไม่ตั้งใจนั่นก็เป็นการผิดกฎของพระเจ้าสิ่งนั้นคือสิ่งที่ผิดเมลมินะตอนนี้เนี่ยก็เลยงงพระเจ้างั้นเหรอนางฟ้าเนี่ยก็ได้พูดกลับไปไอ้คำนั้นน่ะช่างหัวไปก่อนเถอะอย่าเพิ่งให้ค่ามันเลยและเพราะอย่างนี้แหละฉันจึงได้ตัดสินใจในการอยู่กับฮานะทีนี้แกเข้าใจแล้วงั้นสินะเรื่องคำถามนะเมลมิในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดต่อว่าพลังอาคมของนายนะทำให้คนที่ได้เกิดใหม่กลับสู่ช่วงดั้งเดิมของภาชนะได้เลยงั้นเหรอนางฟ้าในตอนนี้ก็ได้พูดต่อว่ามันคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่ายังไงซะพวกเขาอาจจะตายนั่นก็เป็นเพราะว่าวัตถุต้องคำสาปนะกับร่างกายที่ได้มีการมาเกิดใหม่ได้มีการรวมร่างกันการแยกออกจากกันนะจึงไม่สามารถทำได้ยูจิในตอนนี้ก็เลยคิดในใจคงเหมือนกับถ้าเกิดเราตายสุคุนะก็จะตายด้วยงั้นสินะและนางฟ้าก็ได้พูดต่อว่าคือพวกแกอยากให้ฉันช่วยคนที่ได้มาเกิดใหม่งั้นเหรอฉันต้องขอโทษทีแต่ว่าฉันไม่สามารถช่วยพวกแกได้เมโอมิในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไปเปล่าพวกเราต้องการให้นายนะปลดผนึกโกคุมงเคียวมันคือวัตถุคำสาประดับพิเศษนางฟ้าในตอนนี้เนี่ยก็เลยพูดกลับไป แน่นอนไม่มีปัญหาหรอกกับเรื่องนั้นนะเมื่อยูจิกับเมกุมิได้ฟังในตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยก็ถึงกับดีใจและเมกุมิในตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดต่อว่าทุกอย่างนะไปได้สวยเท่านี้เราก็น่าสามารถช่วยอาจารย์โกโจได้แล้วแต่ว่ามันจะแลราบรื่นไปหรือเปล่านะแต่แล้ววินาทีนั้นเสียงของนางฟ้าก็ได้พูดมาแต่ว่าก่อนอื่นเลยพวกแกนะต้องช่วยฉันก่อนและฉันจะลบไอ้ผนึกนั่นให้เมโอมิในตอนนี้เนี่ยถือเหงื่อตกจะให้พวกเราฆ่าผู้เล่นที่ได้มาเกิดใหม่งั้นเหรอแต่นางฟ้าเนี่ยก็ได้ปฏิเสธเปล่าฉันไม่ได้โลภขนาดนั้นหรอกมีอย่างหนึ่งที่ฉันนะต้องจัดการให้ได้ผู้อพยศคนนั้นฉันให้สัญญากับแกได้เลยว่าถ้าเกิดเราสามารถฆ่าไอ้ player นั้นได้ ฉันจะไม่ลังเลในการช่วยเหลือแกเมื่อสิ้นคำพูดของนางฟ้าในตอนนี้เนี่ยเหมือนสุคุนะจะเรียกยูจิคุยเว้ยตัวของยูจิในตอนนี้ก็เลยพูดไปแกต้องการอะไรสุคุนะแค่เห็นหน้าแกนะฉันก็อยากอ้วกแล้วสุคุนะในตอนนี้ก็ได้หัวเราะ <laughs> ฉันคงต้องบอกแกก่อนวะฉันมีอย่างหนึ่งที่อยากบอกแกนั่นคือคนที่มันกำลังพูดอยู่ นั่นคือฉันเอง ฉันคือผู้อพยศ และแล้วมังงะเรื่องมหาเวทผนึกมารตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็ได้จบลงไปมังงะในตอนนี้บอกเลยว่าเห็นหน้ายูจิไม่พอเห็นหน้าสุคุนะไปเลยอาจารย์บอกว่าเอาไปเลยแพ็คคู่มังงะในตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าอธิบายล้วนๆดังนั้นแล้วผมเนี่ยไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมแน่นอนแต่ถ้าเกิดใครงงเนี่ยคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวคนอื่นเนี่ยก็มาตอบคุณเองผมเนี่ยสรุปสั้นๆให้ฟังเลยคือในตอนนี้นางฟ้าเนี่ยช่วยเหลือนะแต่ว่ามีเงื่อนไขอย่างหนึ่งนั่นก็คือต้องฆ่าผู้อพยศแต่ผู้อพยศนั่นน่ะนั่นน่ะคือสุคุนะดังนั้นในตอนนี้เนี่ยต้องฆ่าสุคุนะในการช่วยอาจารย์โกโจเนื้อเรื่องในตอนนี้เนี่ยเริ่มอลหม่านกันเต็มทีแล้วตอนแรกก็หลงดีใจนะนึกว่าอาจารย์โกโจเนี่ยจะออกมาแล้วแต่มาแลเร็วไปว่ะและก็ยังมีคำพูดที่ยังขัดใจผมนะฮะนั่นก็คือคำว่าพระเจ้ามันผิดต่อกฎของพระเจ้าที่ผู้เล่นได้มีการเกิดใหม่อ่ะเออฟังแล้วก็ยังงงๆเนาะงั้นคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนกันแล้วกันนะฮะถ้าเกิดเสียงแปลกไม่ต้องตกใจนะคือผมเนี่ยเจ็บคอสองวันแล้วไม่หายสักทีบ๊ายบายครับสวัสดีครับ